สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับผม มาแล้วครับ รายการที่ทุกท่านรอคอยครับผม วันนี้ วันที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับผม เวลาประมาณ 11 นาฬิกานะครับผม 5 นาทีนะครับผม มาแล้วครับผม ลูกพี่บอกจะแกะจะเปิดกล่องต้องอัดวิดีโอด้วยนะครับผม จัดให้ครับพี่ ขอบพระคุณพี่นนท์มากๆนะครับผม ขอบพระคุณมากพี่ไม่ต้องอธิบายนะพี่คงเข้าใจ <laughs> ขอบพระคุณพี่มากๆเลยครับผม แล้วก็ดีใจกับลูกค้าทุกๆท่านนะครับผม ราคาจองกันไปครับผม เปิดกันเลยนะครับ มาแล้วนะครับผม กล่องใหญ่ๆเลยครับผมเพราะมูลค่านี้ท่วมท่วมกันเลยครับผมตอนนี้ มานะครับผม มาแล้วครับผม อันนี้น่าจะเป็น ชุดของ ชุดกรรมการใหญ่นะครับผม1ชุดนะครับผม อ๋อนี่ชุดกรรมการครับ กรรมการ3นะครับผม กรรมการ3กรรมการ3อันนี้อะไรครับ เงินหน้าแดง1นะครับผม เงินหน้าแดง1อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ หน้าทองคำ หน้าทองธงชาติครับ2ครับผมหน้าทอง2เงินธงชาติ1 2 3 4 5 5ครับผม อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เงินลงยาฟ้านะครับผม1 2 3 4 5นะครับผม5ครับผม อันนี้นะครับ ทองฟ้าครับผมอีก2ครับผม ครับหมดแล้วนะครับ ทุกท่านที่มียอดกับผมเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับผม ท่วมท่วมกันไหมครับผม กราบขอบพระคุณพี่นนท์ด้วยครับผม สวัสดีครับผมท่วมท่วมท่วม <laughs> ท่วมท่วม